สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะมานำสูตรนี้ครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมกัน สำหรับรัฐบาลครับ มีสูตรเลขสี่ตัวครับ สี่ตัวมาสองตัว ถือว่าสูตรนี้กำลังเดินดีครับ งวดที่ผ่านมานั่นก็เข้าไปที่แปดห้า เลขก็ออกไปที่สองสองเจ็ดแปดห้ามาข้างล่างครับ สูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ สำหรับสูตรนี้ ที่ผมแยกออกมาเป็นเลขสี่ตัว เขามีสูตรของเขาครับ เราจะต้องคำนวณอีกอีกสูตรหนึ่งแล้วก็แยกออกมาเป็นเลขสี่ตัวแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าสูตรเป็นแบบไหน สูตรนี่คือสูตรของเขาครับ สำหรับสูตรสี่ตัวมาสองตัว ก็ จะเป็นสูตรปลาตะเพียนเหมือนกันครับ แต่ว่าเราจะจับทุกคู่ครับออกมา คู่แรกนี่ เราจะจับตัวที่เราไม่ได้ตีเส้นออกมาก่อนนะครับงวดที่ผ่านมาจับเก้าหนึ่งออกมาเสร็จ แถวแรกแล้วก็หกศูนย์ แถวสุดท้ายที่ไม่ได้ตีเส้นก็คือสี่แปดนี่ครับ แถวที่สองเราก็จะเอาตัวที่ตีเส้นนะครับ มาไว้ฝั่งนี้ ก็จะมีศูนย์สอง สามเจ็ด แล้วก็ห้าเก้าฉะนั้น จะใช้เลขสี่ตัวข้างล่างนี้ครับ เพื่อนำเลขสี่ตัวนั้น มาจับชุดออกมาเป็นเลขสี่ตัวแบบนี้ เพราะงวดที่ผ่านมาให้สี่แปดห้าเก้านี่ครับ สี่แปดห้าเก้านี่ครับคือสูตรของเลขสี่ตัว จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะคำนวณสูตรนี้ให้ท่านครับ ท่านจะได้เข้าใจ เนี่ยครับเลขสี่ตัวนี่เขาเข้ามาตลอดนะครับ งวดแรกที่คำนวณนี่เข้าไปที่ห้าสี่สองตัวล่างก็จะมีเลขอยู่สี่ตัวแค่นี้ครับ งวดที่สอง งวดนี้นี่มาทั้งบนทั้งล่างครับ มาทั้งหกสามสามสอง งวดนี้ก็เข้าไปที่บนอีก แปดเจ็ด งวดนี้มาล่างครับ สองเจ็ดก็มาอยู่ข้างๆตรงนี้ ถ้าท่านดูดีๆแถวนี้จะมีหลักร้อยอยู่ครับ ถ้าเรามาจับคู่ชุดกับกับเลขสี่ตัวเนี่ยครับ ก็จะมีตรงนี้ก็จะมีหกแปดเจ็ดเห็นไหมครับ แต่งวดที่ผ่านมา เขาออกเบิ้ลข้างหน้าก็จะได้แค่ตรงนี้แค่สองเจ็ด มีโลกเอตัวเลขที่อยู่ข้างๆนะครับ ให้สังเกตตัวข้างๆฝั่งนี้เลยครับ อย่างฝั่งนี้ เลขออกห้าหกสามเนี่ยครับหลักร้อยอยู่ห้าหกสามตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ เลขออกแปดเก้าสี่ตรงนี้ก็มีแปดมีเก้าครับและสี่ก็จะมาอยู่ตรงนี้ เลขชุดที่สองฝั่งนี้ครับ ถ้าเรามาจับคู่ดีๆจะจะได้ชุดสามตัวบนอยู่ฝั่งนี้ด้วย เสียดายงวดนี้เขาออกเบิ้ลข้างหน้าครับ ก็มาได้แค่สองเจ็ด สูตรนี้ผมจะใช้เลขตัวนี้ครับ ใช้เลขหก หน่วยสิบร้อยพันหมื่น หลักหมื่นก็คือเลขหก หลักหน่วยคือเลขเจ็ด แล้วกลับมาอีกทีหนึ่งก็คือหลักพัน ก็จะเป็นหกเจ็ดเก้าแบบนี้จะเป็นเลขย้อนครับ เอามาตั้งเป็นหกเจ็ดเก้า งวดนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ท่านได้รับชมครับสำหรับสูตรนี้ งวดนี้มันออกสองสองหก สองหกหก สองสองเจ็ดเราก็จะใช้เลขหกตัวนี้ครับ หกหลักหมื่นเหมือนเดิม เจ็ดหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาก็หกเจ็ดเหมือนกันครับ แต่งวดนี้เป็นเลขหก เราก็จะย้อนมาเลขหกอีกทีหนึ่งก็จะเป็นหก เจ็ดหกงวดนี้ แล้วก็บวกกันลงมาครับ หก เจ็ดหก ก็จะได้สามสามแล้วก็จะได้หกงวดนี้ได้เลขหกครับ เราจะใช้เลขหกเดินหน้าครับ แล้วก็ลงมาข้างล่างฝั่งนี้ครับเก้าแล้วก็ศูนย์ตรงนี้ แล้วก็หนึ่ง สองนับขึ้นข้างบนครับ สาม สี่แล้วก็ลงล่าง นี่ครับสูตรนี้จะเป็นแบบนี้ หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ทีนี้ก็จะตีปลาตะเพียนเหมือนเดิมครับ เราก็จะดึงชุดแรกออกมาก่อนก็จะเป็นหกแปดตรงนี้ สามเจ็ด แล้วก็หนึ่งห้า นี่คือชุดแรกครับ ชุดที่สองก็จะเป็นเจ็ดเก้า ศูนย์สี่ แล้วก็สองหก เราก็จะเอาตัวสุดท้ายนะครับ เลขสี่ตัวสุดท้ายตรงนี้ นี่ครับสำหรับสูตรเขา งวดนี้ก็จะได้หนึ่งห้าสองหก หรือเลขห้าจะกลับมาอีกรอบหนึ่งครับ สำหรับงวดนี้ ให้ท่านดูดีๆครับเลขฝั่งนี้มาได้นะครับถ้าเลขงวดนี้เข้ามาข้างบน เลขชุดฝั่งนี้จะมีหลักร้อยหลักสิบอยู่ ดังนั้นเราก็ จะนำเลขตรงนี้ครับ มาจับเป็น ชุดนี้ นี่ครับ เพราะงวดที่ผ่านมานะเขาเข้าไปที่ แปดห้าตรงนี้ เราก็จะมาจับ เป็นชุด สี่ตัวให้เหมือนเดิม ก็เราก็จะเอาตรงนี้ครับ หนึ่งห้ากับสองหก นี่ครับคือเลข สี่ตัวมาสองตัว งวดประจำวันที่สอง ทับห้า ทับหกแปดครับ นี่ครับเลขสี่ตัวมาสองตัว ให้เทียบกับสูตรนี้ครับ สูตรนี้ เพราะว่าสูตรนี้ สูตรเดิมเขาก็คือสูตรนี้ ท่านก็ลองเอาสูตรนี้ครับ มาจับวินกับ เลขฝั่งนี้ดู เลขข้างๆฝั่งนี้ครับ อย่างงวดก่อนตรงนี้เขาเข้าสองเจ็ด ถ้าฝั่งนี้มาก็ฝั่งนี้ก็จะมาตลอดครับเนี่ยครับเข้าสองเจ็ดตรงนี้ เพราะเลขออกไปที่สองสองเจ็ด ฝั่งนี้จะมาตลอดเลยครับ งวดนี้ก็หกแปดเจ็ดสามหก ก็มาหกตรงนี้ เรามารวมกับแปดเจ็ดก็จะได้สามตัวบน แล้วก็ตรงนี้ก็มาสามก็จะเป็นสามหกอีกตัวหนึ่ง ฝั่งนี้ หลักร้อยก็คือห้าตรงนี้ครับ ห้าหกสามสามสองก็มาได้ทั้งบนทั้งล่างหมดเลย งวดแรกนี่ ออกแปดเก้าสี่ก็แปดตรงนี้ก็มา เก้าตรงนี้มา ให้สังเกตแถวนี้ครับ เอามาจับคู่ชุดฝั่งนี้ได้เลยครับกับเลขข้างล่างเนี่ยเลขแถวนี้ ชุดที่สอง นี่ครับ แถวนี้มาจับคู่กับฝั่งนี้ อาจจะได้สามตัวบนเลยครับ เสียดายครับงวดที่ผ่านมาเขาออกเลขเบิ้ลไปก็ได้แค่สองเจ็ด งวดนี้ ชุดที่สองก็จะมีเจ็ดเก้าศูนย์สี่นะครับ ท่านก็ลองเอามาจับคู่ชุดกับ สี่ตัวข้างล่างดู นี่ครับที่มาของสูตรนี้ เลขสี่ตัว ก็ ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่แปดห้า งวดประจำวันที่ สองทับห้า ทับ หกแปดเดี๋ยวมันลุ้นกันครับสำหรับสูตรนี้แต่ผมว่ามาแน่ครับ ห้าสองห้าหก ไม่แน่ครับ อาจจะมาห้าสองห้าหกก็ได้หรืออาจจะเป็นห้าหนึ่ง แต่งวดนี้ผมว่าเด่นห้า ห้ายังมาอยู่ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาติดตามและรับชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับ เลขไม่สวยก็รวยได้นะครับ ขอบคุณครับ